เยอร์เก้น คล็อปป์ กุนซือหงส์แดงลิเวอร์พูลยอมรับว่าโรเตชั่นมากเกินไปจนไม่สามารถจับจังหวะของทีมได้ และยืนยันจะไม่ใช้เกมบุกพ่ายยูเนียนแซงกิลลัว สองประตูต่อหนึ่งเพื่อตัดสินเหล่าดาวรุ่งของทีมอย่างเด็ดขาด โดยหงส์แดงลิเวอร์พูลเข้ารอบเป็นแชมป์กลุ่มไปแล้ว พักตัวหลักเพียบ พร้อมให้โอกาสดาวรุ่งอย่างเบนโดก ไคเด้ กอร์ดอน ลุคแซมเบอร์ และคอเนอร์ แบดลีย์สตาร์ตตัวจริง โดยทีมของเจอร์เก้น คล็อปป์ถูกนำก่อนตั้งแต่ครึ่งชั่วโมงแรก ถึงแม้จาเรล ควานซาจะมาทำประตูแรกกับต้นสังกัดเพื่อตีเสมอ แต่จากนั้นไม่นาน คาเมรอน ปูเอตัส ยิงฝังให้เจ้าบ้าน โดยเจอร์เก้น คล็อปป์ได้ให้สัมภาษณ์หลังจากแข่งเสร็จว่า วันนี้เราใช้ชุดผสมอย่างแท้จริง และการเปลี่ยนแปลงทีมแบบนั้นมากเกินไปสำหรับให้เราจับจังหวะ ดังนั้นผมจะไม่มีวันตัดสินผู้เล่นจากเกมแบบนี้อย่างเด็ดขาด ผมจะไม่บอกว่าโอเคคนนี้ไม่ดีพอ หรืออะไรทำนองนั้น ผมเห็นลูกทีมซ้อมทุกวัน ดังนั้นผมรู้ถึงความสามารถของพวกเขาดี และคืนนี้มันก็เป็นประสบการณ์ที่สำคัญสำหรับดาวรุ่งของทีมเช่นเดียวกัน ผมไม่คิดว่ามีนักเตะอาชีพคนไหนเริ่มต้นโดยปราศจากเกมแบบนี้ คุณต้องผ่านความลำบากและการต่อสู้มาก่อน ผมได้เห็นฟอร์มการเล่นที่ดีหลายอย่าง และสำหรับบางคนคืนนี้ยังเป็นเรื่องดีสำหรับการจับจังหวะ ในฐานะทีมแล้วมันไม่ยุติธรรม หากตอนนี้ผมบอกว่าแซงโจลัวเป็นจ่าฝูงลีกเบลเยียม และเรามาที่นี่ด้วยทีมชุดเด็ก โดยรวมแล้วมันเป็นเกมที่ยากมาก แต่ผมก็โอเค เพราะเราได้พยายามอย่างเต็มที่แล้ว และไม่มีใครได้รับบาดเจ็บเพิ่ม ตอนนี้เราจะกลับไปฟื้นฟูร่างกายสำหรับนัดต่อไป